สวัสดีครับ วันนี้ ของมาถึงเรียบร้อยนะครับผม นะฮะจากเฮียต้อมนะครับต้อมมอเตอร์นะครับ unbox กันเลย ของเพิ่งมาถึงนะครับ ส่งไวมาก นะครับอุ้ย โอ้โห ไข่ปุงปิงอะไรมา ใครทักมาถามอะไรอีก ตอนนี้ ยังไม่ว่างตอบนะครับ ขออนุญาตเปิดกล่องของก่อนครับ มาแล้วกล่องดำๆ ห่อไว้อย่างดี นี่เพิ่งมาถึงนะครับผมแกะบนโต๊ะทำงานผมเลยเนี่ย นี่ครับ ไม่รู้ว่าทางเฮีย ทางทีมงานที่ต้อมเปิดเช็คมาให้หรือยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม เรามาดูกันอันนี้เราแกะกันสดๆนะครับ นี่ Radio Master นะครับ TX16S MK2 4 in 1 สีดำ นะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะ นะครับยังซีลเลยนะครับ ยังซีลนะครับ อันนี้ ผมก็ลืมบอกให้เขาเช็คของมาเลยนะครับ <laughs> นะครับซึ่งปกติทางร้านเขาก็จะมีการเช็คของก่อนอยู่แล้วนะครับแต่ไม่เป็นไร นี่เราก็ unbox นะครับ unbox กันสดๆ ถือว่า เขาเรียกอะไร เช็คของมาในตัวเลยนะครับ ผมไม่ได้หยุดคลิปนะผมเปิดปล่อยยาวเลยนะ ก็ขอบคุณทางทีมงานเฮียต้อมด้วยนะครับต้อมมอเตอร์นะครับ ใครสนใจก็สั่งกันไปได้นะครับ Radio Master TX16S นะครับซึ่งตอนนี้ค่อนข้างเป็นกระแสนะครับ จริงๆผมมีแล้วหนึ่งตัวนะครับเป็นตัว MK1 นะครับตัว Mark 1นะครับ อันนี้ในกล่องเปิดมานะครับ เปิดมาก็จะมี สติกเกอร์มาให้นะครับนี่ สติกเกอร์มาให้นะครับแล้วก็ manual นะครับ TX16S Mark II นะครับตัวที่เป็นกระแสอยู่ณเวลานี้ ผมมีตัว Mark 1อยู่แล้วนะครับแต่ว่า ตัวนั้นทาง Queen Hobby สนับสนุนมานะครับผมก็ต้องขอบคุณไว้ด้วยสำหรับ Mark 1ครับอันนี้ตัว Mark 2เปิดฝามาก็ สีดำ ปกติ ไม่ได้เอาเป็นตัวแต่งแต่อย่างใดนะครับเอาตัวธรรมดามาก่อน นี่ครับเปิดฝามาก็จะเจอตัว นี่ นะครับก็ปกตินะครับสภาพก็จะเหมือนกับตัว V1 ปกตินะครับ เพียงแต่ว่าตรงนี้จะแตกต่างออกไปนะครับตรงนี้จะมีการปรับตั้งตัว gimbal ได้นะครับเพจนี้เป็นเพจอลูนะฮะแล้วก็ ความรู้สึก มันตึงมือนะครับมันตึงมือมากกว่าตัวแรกที่ผมใช้นะครับซึ่งตัวนั้นมันจะค่อนข้าง นิ่ม <laughs> ย้วยๆไปหน่อยนะครับอันนี้ตึงมือตึงมากกว่าตัวแรกนะครับ อันนี้เป็นลายแบบสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ แบบสิ่งที่แตกต่างออกไปนะครับตัว Mark 2เนี่ย Mark II เนี่ยจะมีช่องหูฟังนะครับนี่ แล้วก็มีช่องตรงนี้ ถ้าเท่าที่ผมดูในคู่มือเหมือนจะเป็นช่องเหมือนประมาณว่าให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะแต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับเห็นฝรั่งก็ทำใส่สวิตช์อะไรกัน นะครับตรงนี้เปลี่ยนไปนะครับนี่ ไม่เหมือนเดิมนะครับ ด้านในก็จะให้ตัวรางถ่านที่เป็นแบตเตอรี่18650นะครับนี่แบบนี้มานะครับ ส่วนบล็อกตรงนี้เหมือนเดิม นะครับ รู้สึกว่าหูจับเนี่ยเขาจะทำมาดีขึ้นนะ ทำมาดีขึ้นนะครับสวยงามกว่าเดิมนะครับ ตรงมือจับเนี่ยนะครับอันนี้ตัวธรรมดานะเราไม่ได้เป็นตัวแต่งนะครับ knob volume เหมือนเดิมนะครับความหนืดความ smooth เหมือนเดิม นะครับ ด้านข้างนี่ตึงขึ้นนะฮะตึงขึ้นนี่รู้สึกว่าตึงขึ้น นะครับ stick แน่นอนตึงขึ้นนะครับเป็นเพจมิเนียมนะครับนี่ หน้าจอมีฟิล์มมาให้นะครับ ปุ่ม scroll ถือว่า smooth ดีนะครับปุ่ม โอเค ปุ่มก็เหมือนเดิมนะครับ วัสดุผมว่ามันดีขึ้นนะครับรู้สึกว่าดีขึ้นนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะทำมานะครับก็ คล้ายๆกับของเดิมแหละนะครับ แต่ว่ายางอันนี้ก็ทำสวยขึ้นนะ ครับ ประมาณนี้ถัดมาเดี๋ยวให้ดู ของในกล่องที่ได้มาเพิ่มเติมนะครับมีพวงกุญแจนี่พวงกุญแจ ครับ มี สปริง นะครับสปริง กับตัว ประแจบล็อกหกเหลี่ยมนะครับที่สำหรับปรับเปลี่ยนความตึงความนุ่มนวลอะไรก็ว่าไป สาย USB Type C นะครับมีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ยาง ยางกิฟ ด้านหลังนะครับมีมาให้อีกหนึ่งคู่นะครับ พอดีเลยเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนใส่ตัว Mark 1ผมด้วย <laughs> นะครับ แล้วก็ฟิล์ม นะครับฟิล์มหน้าจอนะครับนี่ ครับมีอะไรอีกก็จะมีแผ่น QC นะครับ QC part ให้มาครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แบตเตอรี่ก่อนแล้วกัน โอเคใส่แบตเตอรี่แล้วมาเปิดกันเลยนะครับผม นี่สดๆเลยนะครับ เปิดไปพร้อมๆกันเลย นี่ครับนี่หน้าจอสวยงามนะครับ มีความรู้สึกว่าถ้าเทียบกับ ตัวแรกนะตัวที่ผมมีนะครับหน้าจอมันรู้สึกว่ามันจะ ความละเอียดมันชัดขึ้นนะครับแล้วก็แสง smooth กว่า นะครับ scroll นิ่มใช้ได้เลยนะครับ ดู ตอนนี้มาเป็น 2.7 นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงเป็นเวอร์ชัน 2.11 นะครับตาม ล่าสุดตอนนี้นะครับ ขอ นี่นะครับผมขออนุญาตไปดูตรง อะไร ไม่เป็นไรในเมื่อมันทัดได้เราก็ไม่เป็นไร นะครับอันนี้เราก็มานะครับมาเช็คปุ่มเฉยๆนะครับ ครับเราก็มาเช็คปุ่มกันว่ามันทำงานปกติไหม นะครับทุกปุ่มโอเค ครับทีม
Trim center. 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 Trim center.
โอเคนะครับ อันนี้เราเช็คกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไป calibrate
Transmitter battery low.
นะครับ ครับ เดี๋ยวนะ <laughs> ผมหาตำแหน่งนี้ไม่เจอ นี่เจอละสวิตช์นะครับ ครับใช้ได้หมดนะครับตำแหน่งสวิตช์ อะไรอีก RS อ๋อเมื่อกี้เราหมุนไปแล้วเนาะ โอเค
Transmitter battery low.
โอเคก็ปกตินะครับ
Transmitter battery low.
นี่นะครับก็ปกติ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดหน้าตัวนี้ขึ้นมาเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เอาไม้ชมนะครับ เดี๋ยวเราต้องไป calibrate เรื่องของ อะไรนะ
Transmitter battery
แบตเตอรี่ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวต้องไป calibrate แบตเตอรี่ก่อนให้มันตรงกันนะครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับสำหรับ Radio Master TX16S
Transmitter battery
Mark II นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการใส่ตัวโมดูลข้างหลังด้วยนะครับ จะเป็นตัว ELRS นะครับ ซึ่งเป็นของเขาเองนะครับ ก็
Transmitter battery
เตรียมมาเรียบร้อย เดี๋ยวก็เอาไปจัดการกันนะครับ วิทยุที่ยอดนิยมณเวลานี้นะครับ Radio Master TX16S ใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือติดต่อสอบถามได้ที่ tommotor นะครับ บางแคนะครับ นะฮะตอนนี้ มี จำนวนจำกัดด้วยนะฮะตอนนี้นะครับ ใครอยากได้รีบๆสั่งเลยนะครับผมนะฮะหรือถ้าเกิดของหมดสามารถ pre-order ไปก่อนได้นะครับผมนะฮะ เอานี้ไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบายครับผม